เรื่องนี้จะบอกว่าทำเอาสาวๆว้าวุ่นกันทั้งโซเชียลเลยนะคะ เพราะว่ามีการออกมาเผยแพร่ค่ะ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ว่างานนี้ค่ะ พอหลังจากมีการเผยแพร่ออกมาเนี่ย คนที่เข้าไปชมเขาหลุดโฟกัสค่ะ ไม่ได้โฟกัสไปที่การทำงานเลยค่ะ โฟกัสไปที่อะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่แหละค่ะ ตัวการที่ทำเอาสาวๆว้าวุ่นกันทั้งโซเชียลนะคะ เพราะว่า Facebook Fanpage ที่ชื่อว่างานจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกค่ะ เขาได้ออกมาโพสต์ภาพ เป็นการปฏิบัติงานจราจรของตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกภูธรภาคหกค่ะ แต่งานนี้น่าจะหลุดโฟกัสค่ะ ไม่ได้โฟกัสกันเลยที่การทำงาน โฟกัสไปที่คุณตำรวจนี่แหละค่ะแทน โดยทางเพจนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ภาพแล้วก็ระบุข้อความว่าขอหยุดที่คุณได้ไหม ในฐานะผู้จับกุมก็ได้ ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจเพื่อนร่วมทาง ปฏิบัติตามกฎจราจรกันด้วยนะครับ สวมหมวกใส่ใจเพื่อนร่วมทาง งานจราจรเมืองพิษณุโลกภูธรภาคหก สารวัตรของแอดเองหล่อเท่ๆค่ะอ่ะ confirm ว่าหล่อเท่ๆจริงๆแหละค่ะ งานนี้นะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่อยากปฏิบัติตามกฎจราจรสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็กลายเป็นไวรัลที่มียอดแชร์เป็นจำนวนมากเลย พร้อมกับคอมเมนต์จากเหล่าบรรดาสาวๆกันแบบรัวๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณตำรวจขาหนูไม่มีใบขับขี่ค่ะ มาจับเลยได้ไหมโพสต์นี้ค่ะเขาบอกว่าว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกไปวนสักสิบรอบเหมือนกัน ตำรวจน่ารักขนาดนี้ฉันอยากทำผิดทุกวันเลยนะคะ พรุ่งนี้ตั้งด่านอีกไหมคะ ส่วนคอมเมนต์นี้นะคะทำให้เราทราบชื่อมาทันทีนะคะ ชื่อว่าสารวัตรเอิร์ธค่ะ หล่อนิสัยดีและเป็นกันเองสุดๆจ้า สารวัตรยิ้มหวานจังเลยค่ะ รอก่อนนะคะกำลังหัดเล่นไพ่ค่ะ แหมพออ่านคอมเมนต์แล้วนะคะ จะบอกว่าตัวการทำให้หลายๆคนผิดกฎจราจรน่าจะเป็นคุณตำรวจนี่แหละค่ะ